ก๋ำแก้วมา เหล้ายังถูกปาก หน้าไปก่อนละ มันยี่เสียแล้วนะ ถ้าผมปิ๊กเนี่ยทุกทีเขาจะต้องเล่าว่าผมนะ เนี่ยมนุษย์เขา มันมีอย่างก็เลยฝากข้อคิดไว้ว่า หื้อต้านเขาจะอยู่เป๋นคนมา หื้อตานฮักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา ชีวิตของเรามีมอกเอี้ย หื้อตานฮักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา อันชีวิตของเราถ้าจะอยู่ได้หื้อฮักษาสุขภาพ พี่น้อง อโรคยาปรมังลาภัง คนมีโรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละคือลาภอันประเสริฐ เฮาอยู่ตี้ไหนมีแต่โรคภัยไข้เจ็บ บ่ใจ้ลาภอันประเสริฐ อันพี่น้องงานศพของหลวงป้อเขานี่นะ พี่น้องตังหลาย ก็เขียนจื้อหื้อสักกำ แบบนี้ไหนสมมุติ เขียนจื้อกับเจ้าภาพ พระครูอนุศาสตร์โกศล ก็ขุนยม แล้วก็ท่านอาจารย์พระครูอนุกูล กัลยาณพจน์ อันนี้ก็ จต. ขุนยวม แม่เงา และฮักษาเจ้าอาวาสวัดเกาะแพ แล้วอันครอบครัวของคุณชัยณรงค์ ลูกหลาน แล้วก็พระครูอดีตคณะครู โรงเรียนเกาะแพวิทยา ตุ๊ลุงคนต๋ายนี่ไหนล่ะ ของเขียนที่เรา โอ้โห คนต๋ายที่ไหน ในร่องล่ะ โอ้ แล้วพูดกันนอกสักกำเลย คนต๋ายที่ไหน ในร่องล่ะ เออ เขาถ่ายไปลง อยู่บ้านเนี่ยกะ อยู่เกาะแพเนี่ยกะ อ๋อ เจียงฮายกะ โอ้ คนมาเล่เจียงฮาย อีพ่ออีแม่เขา เพราะฉะนั้นหมู่เฮาตังหลายด้วยความเคารพทุกคนทุกท่านในวันนี้ เฮาเป๋นบาปเป๋นกรรมด้วยกั๋นทั้งสองฝ่าย ทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ ทุกที่ทุกน้องครูบาอาจ๋ารย์ ท่านผู้มีเกียรติตังหลายที่มาในวันนี้ทุกคนทุกท่าน ตุ๊ลุงขอสุมาอภัย ตั้งแต่พระเจ้าพระสงฆ์ทุกตนทุกองค์ที่มาในวันนี้ พี่น้องนะที่นั่งอยู่ที่นี่โดย กำอันใดตี้เกล้ากระผม หรือตุ๊ลุงได้อู้หยังไป แต่ห้องเล่นห้องถูกห้องผิดห้องจะใด ด้วยความเคารพในอันพระเจ้าพระสงฆ์ทุกที่ทุกน้องครูบาอาจ๋ารย์ก็ขอสุมาอภัยโตย เพราะฉะนั้นขอสุมาอภัยกับคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย พวกออกศรัทธาพี่น้อง ตั้งแต่ท่านนายก ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ท่าน สจ. สท. พวกอุ๊ยแม่หม่อนเขา พี่น้องตั้งแต่ครูบาอาจ๋ารย์ ตลอดเถิงญาติกาวงศาคณาญาติ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มานั่งในวันนี้ นะ กำอันใดที่อาตมาภาพหรือตุ๊ลุงอู้ออกไป มันถูกพ้องผิดพ้องจะใด กำโบราณเปิ้นบอกว่า กำอู้ผิดหูบ่สู้มวลมิตร ย่อมมีก้อห้องสันดาน ถ้วยและจ๊อนมันมีสังขาร แต่มันมีวิญญาณ มันยังบ่ถูกต้อง ฟาดฟอดกั๋นไปเสียงดังกิ่งก้องแตกแห่งตังในลั่นกัด เฮาปุถุชนคนเฮาเคร่งครัดต้องมีดังอั้นฉันใด กำอู้ผิดหูนี่นะ เปิ้นว่ามันจ้างบ่ปอใจ๋ แต่หื้ออภัยกั๋นไว้เน่อเจ้า ท้ายที่สุดญาติโยมตังหลาย ก่อนตี้ลุงจะจบ ลุงฝากบุญฝากกุศลเนาะ อย่างว่าตะกี้ใผมีโอกาสไปอำเภอแม่ริม เจิญแอ่วหาตุ๊ลุงเน่อ ว่าดีนะ อี่แม่เขาเบอร์โทรศัพท์ตุ๊ลุงอยู่ตี้ตุ๊ปี้ ท่านฮักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าแพนะ มีพี่น้องตังหลาย แล้วก็ท่านอาจารย์ท่านวัดป่าหมู มีนายตัวนี้อยู่พี่น้องตังหลาย ครูบาอาจารย์นะ ท่านอาจารย์ จอ. ก็มีผมได้อย่าง ท่าน จอ. มีก่อน เขาว่าจะเอาเบอร์ เอาพร้อมเพย์อะ พร้อมได้หมดเนาะ ท่านนายกปาศรัทธาไปแอ่วหาตุ๊ลุงเน่อ อี่แม่ว่าดี แต่ตี้อื่นเปิ้นไปเนี่ย ก็คือนายกเนี่ยเปิ้นนำไป เปิ้นมาแบบเป๋นของเปิ้น เปิ้นไปเนี่ย เหมารถกั๋นมาเนี่ย พี่น้องมาฟังธรรมจากตุ๊ลุง เข้ามาหน้าบันไดแม่เขา ตั้งแต่ตี้ท่านจะอบรมแต่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เทศบาล อบต. ผู้สูงอายุ พี่น้อง อสม. โรงเรียนผู้สูงอายุ มีก่อ ตรงนี้มีก่อ โรงเรียนผู้สูงอายุมีก่อ ยังบ่ได้ตั้งเตื้อ มันตั้งขึ้นมาเต๊อะอี่แม่ ตั้งขึ้นมาเต๊อะ จะมาอบรมหื้อ บ่เป๋นหยัง อบรมฟรีก็ได้ ขอค่าน้ำมัน 5,000 รถขับ 3,000 อบรมฟรีอะ ว่าเล่นนะ อี่ป้ออี่แม่เขามีโอกาสไปแอ่วหาตุ๊ลุงตี้หั้นตวยพี่น้อง และตี้หั้นนี่นะ ยินดีต้อนรับอี่ป้ออี่แม่เขา และก่อนตี้ลุงจะฝากบุญฝากกุศลไว้กับอี่ป้ออี่แม่เขา ไปตี้ไหน วันนั้นตุ๊ลุงไปตี้ผาอ่าง ผาอ่างว่าจะเนาะ ผาอ่างตุ๊ลุงก็บอกบุญไป พี่น้องตังหลาย ตี้วัดป่าหมูตุ๊ลุงก็บอกบุญไป เพราะไปตี้ไหนคำว่าบอกมันหมายถึงท่านต้องทำ ตี้ตุ๊ลุงเอาหื้อตะกี้นี่นะ พี่น้องตังหลาย ตุ๊ลุงก็ได้บอกก่อนนะ อย่างท่านนายกก็ทำบุญเนี่ย พี่น้อง ตี้จริงเปิ้นบ่ได้ต้องก๋านหยังหรอก แต่เฮามีน้ำใจ๋หื้อเปิ้นครับ เหมือนกับเป๋นอี่น้อยนี่เปิ้นทำบุญ เฮาก็มีน้ำใจ๋หื้อเปิ้นอย่างเดียวกั๋น ตุ๊ลุงนี่เงินทองอี่ป้ออี่แม่เขาตี้ตุ๊ลุงนั่นนะ เพราะตุ๊ลุงมีศรัทธาแม้แต่คนเดียว ตุ๊ลุงมียศถาบรรดาศักดิ์อย่างสักอย่าง บ่ได้เป๋นพระครู บ่ได้เป๋นเจ้าคณะตำบล บ่ได้เป๋นเจ้าคณะอำเภอ บ่ได้เป๋นเลขา บ่ได้เป๋นหยังสักอย่าง เป๋นตุ๊ป่าเหี้ยว บ่ใจ้เหมือนหมู่นั้น โอ้ บ่ใจ้ค่ะ หมู่นั้นก็ได้เป๋นหมด เป๋นเจ้าคณะอำเภอ เป๋นเจ้าคณะตำบล เป๋นรักษาการ เป๋นเจ้าอาวาสเนาะ เป๋นนั้น ครูบาอาจ๋ารย์สอนหนังสือมีหั้นหมด นั่งในหั้นหมด บางองค์บางท่านเป๋นเบาหวาน เป๋นความดัน เขาเป๋นของเขา ไม่ได้เงินเดือน อี่แม่ป้อเขาก็เลยฝากเรื่องพระนี้ไป ตี้อารามสันติสุขนะ อย่างท่านอาจารย์ก็ไปหันเนาะ พี่น้องตังหลาย องค์ใหญ่นี่นะ เปิ้นฮ้องว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะพี่น้อง นะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ก็เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมค้าขายเนาะ มันเป๋นศรัทธาคือความเชื่อของคน เฮามีความเชื่ออะไรนั่นคือความสุขของเฮาเนาะ บ่ได้เอามาขึ้นมาขาย ครั้งแรกตุ๊ลุงมา ยังบอกให้อาจารย์ป่าหมูเลย ตุ๊ลุงตั้งใจจะมาแจก แต่มันนักล้ำไป ถ้าแจกมันบ่ปอ บางคนเอาสองอัน
สามอัน ขอสาม ตุ๊ขอสอง
เพราะมันฟรี แต่ถ้าเฮาบอกว่าไปทำบุญกับเฮา 100 บาท เฮาหื้อองค์นี่นะ
ตุ๊เจ้าเอาพระมาขาย
ปากดีเหรอ แม่จะเอาอ่ะ
เอาไปเนี่ยยาย บ้านเฮาเปิ้นเลาะ
มันเอาละ แต่ถ้าเฮาแจกฟรีเอาป่ะ
เอาไปไหมเนี่ย มันหื้อ
มันถึงได้ เลยฝากบุญฝากกุศลพี่น้องทั้งหลาย และอันนี้เป็นพระรอดใบมะขามเนี่ยพี่น้อง ดังที่สุดของตุ๊ลุงได้อวดตั๋ว พี่น้องทั้งหลาย ตี้นั้นใผมีรถยนต์ไว้รถยนต์ มีรถยนต์ติดเนื้อติดตั๋ว พี่น้องซื้อของขวัญหื้อลูกหื้อเต้าเมื่อปี๋ใหม่เนี่ย เอา บางคนซื้อเป๋นปันก็ได้ เดี๋ยวนี้มีสักอย่างละ ถ้าพี่น้องได้อันนี้ไปหื้อลูกหื้อเต้า ติดรถติดลาเดินทางไปหั้นไปนี่ ความภูมิใจมันเกิด ถ้ามันมาตกหล่นตี้ไหนเนี่ย มันยังอยู่กับอี่ป้ออี่แม่เขาอยู่ มันยังอยู่เป๋น 10 ปี๋ 20 ปี๋มันยังอยู่ แล้วอู้ต่อหน้าไฟได้เลย พระสององค์นี้ตุ๊ลุงบ่ได้ไปซื้อต๋ามกาดมาหื้ออี่แม่อี่ป้อเขา ถ้าถามว่าเอามาจากไหน ตุ๊บ่บอก ตุ๊บอกกั๋วบางองค์เลียนแบบ ไปเอามาเหลือมันที่ไหน ก็นั่งเพิ่มต้องบาทเลย ไปที่ขอฟรีเลย เป็นฮื้อ อี่ป้ออี่แม่เขา ตี้อารามสันติสุขมีหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อชอบ หลวงพ่อสด ชอบเงินสด ถ้าใครชอบเงินสดไปหั้น ถ้าชอบเงินแปะไปต่อแพนี่ ฝากบุญฝากกุศลกับอี่ป้ออี่แม่เขาตวย เดี๋ยวถ้าเทศน์จบเสร็จ พี่น้องถวายจตุปัจจัยไทยตาน ก็แบ่งแผ่เมตตาจบก็ ใผใค่ทำบุญตวยก็ทำ ใผบ่ทำก็บ่เป๋นหยัง นี่อู้ดีแต๊แล้ว ตุ๊ลุงก็อยู่ไก๋ อินดูตุ๊ลุงเต๊อะ ตุ๊ลุงเป๋นคน
แจกฟรีแล้ว
อี่ป้ออี่แม่เขาเนาะ ฮักอี่แม่เขาเน่อ ฮักอี่ป้อเขาเน่อ ด้วยความรักและความสามัคคีพี่น้องตังหลาย หมู่เฮาหมู่ต้านตังหลาย เพราะฉะนั้นในวันนี้นะ พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ พี่น้องทุกคนทุกท่านนะ เปิ้นได้สละจตุปัจจัยไทยทานร่วมกับคณะศรัทธาจาวบ้าน ญาติกาวงศาคณาญาติทุกคนทุกบ้านทุกหน่วยงานทุกตำบล มาจ้วยกั๋นเหลือกั๋น พี่น้องตังหลายในงานบำเพ็ญกุศลศพ อันนี้อ่ะ อันนี้ก็เขียนนะ พระโม ตุ๊ลุงพระครูพิศิษฏ์พรหมคุณ หรือว่าตุ๊ลุงพรหมมินทร์ โอภาโส อย่างว่าอายุเปิ้น 82 แล้วพี่ 82 พรรษา 60 พี่น้องตังหลาย เปิ้นละสังขารไว้ได้ก็ 8 เดือน แหม มันลง 8 นะ 8 2 แหม อยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็เป๋นตุ๊เจ้าเนาะ 889 เอา เอาไปเลย อาจ๋ารย์ใหญ่บอกไปได้หมู่เลือดเจียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน เหลือแต่เจียวป้อมนะ พี่น้องตังหลาย มันจะเมินไปติ๊กๆ ว่าดีแต๊นะ ตุ๊ลุง ที่จริงแล้วนะ น่าจะมันมาแต่เจ๊านะ มันก็น่าที่คือตุ๊ลุงได้เทศน์ขึ้นมาแต่เจ๊าไปตั้งนะ เต็มเต็ม ตะกี้เปิ้นบอกนะ เจ้าอำเภอนะ เปิ้นเป๋นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะ เปิ้นบอกว่า โอ้ อย่าไปพาดเถิงผมนะ แต่เขาถึงหมด เขาถึงอดได้ เขามานั่งตังเบยเนี่ย เขาถึงยอมเนาะ เอาละ พี่น้อง ท้ายที่สุดนี้ อาตมาภาพขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลทั้งหลายมีความสุขความเจริญเหมือนกั๋นกู้ผู้กู้คนเน่อ ต๋อนอวสานบนบานกล่าวจี๊ ขอปั๋นโจคหื้อปั๋นใจ๋ หื้อมีอายุวรรณะผ่องใส สัพพะโพยภัยหนีไก๋จากหน้า สัพพีติโย เจ้าเกียงกับอ้า ปัญญามีม่อนซ้อย ตึงราชก๋านก็หนานก็น้อย ตึงละอ่อนน้อยญิงจาย อยู่กับตุ๊พระเนี่ยได้บุญหลายๆ ปันแถมบ่ดายก็กู้เกียงเตียมข้าง จะอยู่ตี้ไหนสมใจ๋ใฝ่อ้าง สมเปิงดีเจ้นล้ำ กำพระต้านสอนบ่หื้อเกินล้ำ ได้มอบพอดีพอดี ตั้งแต่วันนี้สุขีสุขสวัสดี จงมีแก่คณะท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่าน นิฏฐิตัง กิริยาสังวรรณนาวิเศษ เทศน์เมินก็เจ็บหลัง ฟังเมินก็เจ็บแอว ก็บังคมสมเร็จเสด็จ
สาธุ สาธุ สาธุ